ปู่ย่าตายายไม่ต้องขัดใจ ถ้าหลานเพิ่งเกิดไม่ได้ทานน้ำ จ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คคุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย หลายๆคนนะคะที่เรามีหลานๆตัวเล็กๆในครอบครัวใช่ไหมคะเสร็จแล้วทีเนี้ยค่ะ หลังๆเนี่ยเด็กเนี่ยค่ะเกิดมาเนี่ยส่วนใหญ่อะจะกินแต่นมแล้วก็ไม่ได้กินน้ำเนาะแล้วเราก็จะรู้สึกว่าแบบไม่ได้สิเด็กมันจะต้องแบบว่ามีการแบบกินนมแล้วก็ต้องล้างปากด้วยน้ำอย่างงู้นอย่างนี้แล้วเราก็เชื่อมีความเชื่อกันว่าเอ้ยต้องกินน้ำเยอะๆกินน้ำเยอะๆเด็กจะดีเด็กจะผิวสวยเด็กจะแข็งแรงแบบนี้ใช่ไหมคะและเราก็บางครั้งก็ถึงขั้นเลยเถิดจนแบบโอ้โหทะเลาะเบาะแว้งกันกับลูกสะใภ้ลูกเขยอะไรกันเยอะแยะมากมายว่าทำไมไม่ให้หลานฉันได้กินน้ำเหลนฉันได้กินน้ำแบบนี้ค่ะซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะในนมเองอะค่ะที่กินกันอยู่ตลอดๆเนี่ยค่ะมันก็มีน้ำเป็นส่วนประกอบอยู่แล้วอะนะคะเพราะฉะนั้นคือจริงๆอะค่ะไม่ต้องกลัวค่ะว่าน้องจะไม่ได้น้ำก็คือเน้นว่าให้ทานนมแม่อย่างเดียวเนี่ยแหละค่ะในช่วงแบบ 4-6 เดือนแรกอะนะคะการรับประทานนมอย่างเดียวเนี่ยมันจะมีน้ำเข้าไปเป็นส่วนประกอบอยู่แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะคะแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเรากังวลในเรื่องเกี่ยวกับลิ้นจะเป็นฝ้าหรือว่ามีความสกปรกในช่องปากอย่างเงี้ยค่ะให้เราเน้นไปที่การทำความสะอาดของตัวช่องปากดีกว่าเพราะว่าไม่งั้นนะคะน้ำเนี่ยมันจะไปทำให้ทารกเนี่ยอิ่มแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะกินนมได้น้อยแล้วเด็กอาจจะไม่โตจริงๆเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ไม่ต้องขัดใจแล้วนะคะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายค่ะก็ถ้าสาระดีๆนะคะก็กดติดตามแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าอยากให้ช่วยแชร์ไปอะค่ะก็สามารถหมายถึงว่าอยากให้จ๋าช่วยพูดให้ก็สามารถกดแชร์ไปได้เลยนะคะก็จ๋าฟาร์มาทอล์คอยากให้คนไทยทั้งประเทศมีสุขภาพดีค่ะ